สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาชมสวนลูกฉิ่ง บ้านสวนแม่ไรจ๋า จะมาดูว่าลูกฉิ่งดกแค่ไหนนะคะ นี่ ลูกฉิ่งนะคะ เป็น ผักทางภาคใต้เนาะ นิยมกินกับ น้ำพริกกะปิ แล้วก็เป็น ผักที่กินกับพวกของเผ็ดๆอย่างเช่นพวกคั่วกลิ้ง อาหารใต้นะคะ นี่ เราจะไปดูกันใกล้ๆนะคะ ว่าลูกฉิ่งดกแค่ไหน นู่นข้างในนะคะ ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ยิ่งดีเลยนะคะ ว่าดกมาก อืมลูกฉิ่งนะคะ ลูกฉิ่งบ้านสวนแม่ไรจ๋า ดกจริงๆ ดกจังๆ ข้างในยิ่งดกจ้า นี่ดกมาก ดกตั้งแต่ ข้างล่างยัน โคนยัน ต้นเลยนะคะ จัง จะเห็นว่าดกมากๆนะคะ การขยายพันธุ์ก็ส่วนมากก็จะ ขยายพันธุ์โดยวิธีการทอด เอ่อตอนกิ่งนะคะ ขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งลูกฉิ่ง เป็นผักทางภาคใต้เนาะแต่ว่าคนเพชรบูรณ์ก็สามารถเอามาปลูกได้เหมือนกันนี่
ไข่สองแพ็คสุดา
แล้วเราก็จะพามาชมมะม่วงที่บ้านกันนะคะ นี่ เราจะพามาดูมะม่วงยังดกอยู่นะคะ ปลายเดือนกรกฎาคมสิงหาก็ยังมีมะม่วง ให้ได้กินกันอยู่เนาะนี่ ดกมากกำลังสุกเลย เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันเนาะ ว่า ดกปานไหนนะคะ นี่นะคะ ดกมากจริงๆ ดกจนกิ่งหักนะคะอันนี้เป็นกิ่งหัก มะม่วงสามฤดู จะมาดูข้างบน ดกมากจ้ามะม่วงบ้านสวนแม่ไรจ้า มีทุก